こんにちは皆さんผม ZeroSword WorldMaster ครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Slendytubbies II กับอยู่กับคุณ
เอสคุงที่กำลังเป็นผีอยู
เห่รอ
ใช่ ไอ้กินซะดี
เสียงยังกับเกย์อ่ะไม่ใช่ละ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่แป๊บหนึ่งนะ
ๆโอเค เจอคนแล้ว
โอเคกลับมาแล้วโย่
ผมไม่ ผมไม่ทำอะไรหรอกผมเป็นผีเนี่ย
โผล่มาปั๊บก็เจอเลยเจอแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
ใคร
คนนอก
มาหาผมดิผมอยู่ที่แถวแถวโขดหินเนี่ย
ไม่
ลองดูผมไม่ทำอะไรหรอก
ไม่
ผมไม่ทำอะไรจริงๆไม่ทำอะไรจริงๆเราเออ
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่
เอาเถอะวะพี่ไม่ทำอะไรจริงๆไม่ทำอะไร
ไม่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 
เอ้ยลองดูมันไม่เสียหายหรอกนะพี่ไม่ได้ทำอะไรจริง
ไม่
ๆขอหอนสักทีวะ
น่ากลัวจัง
อืม
ถ้าเกิดให้นางมาเล่นด้วยคงจะดีอ่ะ
ใครนะ
คิดเอ้ยเคียวจังอ่ะ
ให้เคียวจางมาเล่นด้วยนะ
อืมจะได้สนุก
ก็คงจะดีอ่ะมันที่ทิพหายแน่
ถ้ายิ่งคนเยอะยิ่งหนุกดี
ใช่
skill solo ทำงาน
skill อะไร
โซโล
แหละ
เออลืมบอกไว้ด่านนี้มันจะ lag นิดนึงคนที่เป็นผีอะ
อืมแต่พี่ไม่แหลกเลย
เหรอ
เออนั่นสิ
อืม เออ
ตายแล้วใช่ไหม
แหมรอบหลังเหรอ
โดนพี่ ใช่โดนพี่ฆ่าตายเองแหละ ในเวลาฆ่าที่เหลือต่อ
ข้อดีของเกมนี้คือตายแล้วเข้ามาใหม่ได้
เข้ามาใหม่ได้ก็ใช่ไง
แล้วก็เพนนะ คนที่อยู่ใช่นักแคสเกมเมื่อปลอบคะ อืม ไม่มีเวลาว่างพิมพ์ด้วยสิเอสคงพิมพ์ดิ
อะไรนะ
เอสคงพิมพ์ดิถ้าเป็นผีอะ
บินบินนี่ไงบินแล้วเนี่ย
อืมเหลือสามแล้วจะจบก่อนแล้วเนี่ย
พี่กำลังไล่ตามคนคนนี้โอ้โหสองแล้ว
อ๋อ
กำลังไล่ตามใครอยู่เนี่ย
มันมีชื่อบอกว่าล่ะ
มันไม่มีชื่อบอกเลย
คงจะจบเพียงแค่นี้แล้วมั้งเนี่ย
งาน ตาย อึบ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 จะจะจะถึงตัวมันทำไมมันวิ่งเร็วจังวะเฮ้ย ก่อนโอ้ย
เสียงไม่ไม่ไว้ใจเลย
เสียงไม่ค่อยไว้ใจยังไง
อะไรเนี่ยเจ็ดหกห้าดาวอยู่นี่ เบอร์เมืองนี้ที่ไหนไอ้ไหน วัด
อะไรนะ
อืม เอออยู่ไหนเนี่ยคัสตาร์ดหายากเหลือเกินยิ่งกว้างด้วยสิ
อยู่ตรงเขาใช่ไหม
ไม่ ไม่บอก
อืม ก่อนนะ
ก็พี่
ไอ้คนวิ่งมันจะหนีทำไมวะไม่ได้ทำอะไรเลยยืนอยู่เฉย
ไหนอะไม่เห็นอะ เจอแล้ว
เห็นผมอยู่ตรงที่ว่างๆ
เยี่ยม เย้ ก็สำหรับคลิปนี้ขอเพียงแค่นี้ก่อนครับไซยานาระเดส
สวัสดีครับ
หาต่อเลย ยกสอง
อืม โอเค
ตอนนี้เป็นพี่เลื่อนหรือว่า
อะไรยังไงนะ
เป็นผีหรือว่า
ตอนนี้ผมเป็นผี สร้างห้องไม่เป็นผีทุกคนน่ะ
โอเคหลุด
ห้องที่มีนอนหนูสามตัวนะ
อืมเมื่อกี้หลุด
อืม
เสียงมาโดย
มีคนหาได้แล้วหนึ่งตัวหนึ่งหนึ่งชิ้น
คนนั้นไปไหนแล้ววะ
ก็คงบอกว่ากูไม่ยอมหรอกให้มึงหาได้
อ่ะเจอละ
อ้าวเฮ้ย งั้นก็อย่าอย่าคิดว่าจะรอดจากเรื่องมือพี่ไปได้
เหรอ
เออจะหาให้เจอ สิบสองเฮ้ยเร็วจัง สิบเอ็ดเฮ้ย บักไปเนี่ย
อยู่ไหนเหรอ
อยู่ข้างล่าง เลย
รู้ไหมตอนนี้ผมกำลังทำอะไร
ทำอะไร
วิ่งวน
วิ่งวนอยู่ข้างบนนะนะ
ไม่บอกบอกว่าแค่นี้แหละ
บอกว่าวิ่งวนก็แปลว่าชั้นบนแน่นอนเพราะพี่วิ่งวนอยู่
ถ้าเกิดคนถ้าเกิดเอสคงเจอคนที่กำลังวิ่งรอบเสานั่นแหละ
วิ่งรอบเสาเหรอไม่เห็นเสาสักต้น
ไปละ
เฮ้ยสิบอันเหรอ
โอ้ยแลกแลกแลก อ่ะเจอคนแล้ว คัสตาร์ดคัสตาร์ด แปดอันแล้ว
อันสุดท้ายอย่าหวังว่าจะได้ไป
แหละ
เออ
รอบหน้าให้ผมเป็นนะ
อยู่หน้าสุดท้ายเนี่ย นะ
หืม
อะไรนะ
รอบสุดท้ายเอ้ยรอบต่อไปให้ผมเป็น ผมสร้างเองดีกว่า
เออห้ามเกินยี่สิบอันนะ
ยี่สิบ
อืม
เอ๊อยู่ไหนเนี่ยอุ้ย ภาพหลอน
ยุบยุบเข้าเหมือนกัน
หลอนแต่ไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่ฮะ เรากลับมาที่เดิมนี่หว่า กลับกลับกลับ เจอละ
ไหน
เจอคัสตาร์ด
เจ็ดอันเอง เจ็ดอันเอง
เย่
จะได้
เอาเจอละ ปุ๊บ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  เหลืออีกห้าอัน <coughs> ให้ติดคออีก โอ้ยโอ้ยตกใจหมด เร็ววิ่งอะ
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งตามทันแน่แหละ
วิ่งโอ้ยโยม ตกใจ ไม่ใช่ละบัสไลไม่ใช่บัสไลเดอร์
โอ้ยอย่าวนอย่าวนพี่ตามทันแล้ว
กระตุกกระตุกกระตุกเอ้ย อุ้ยอุ้ย
กระตุกว่ามีวิธี ก็มันวิธีเดียวเหรอวะ หลบหลบหลบพี่วิ่งก่อนเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะวิ่งก่อนทำไมวะเนี่ยโอ้โง่อีกเราอยู่ไหน
ไม่บอก
เฮ้ย อยู่นู่นแน่ๆ ต้องวิ่งแล้วหาให้เจอ ดูข้างบน นานกูไม่น่าวิ่งก่อนเลย เฮ้ยที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ไม่เห็น
มีเสากับควัน
อืม
โรงงานโรงงาน
ซูม โอเคไม่มีอะไร ลุกอะไรวะ
เอ เฮ้ยเฮ้ยตายตายไปไหนวะเนี่ยเออ ตานะ
รอให้ชาร์จเต็มก่อนแล้วค่อยไป โอเค
กระต่ายกระต่ายกูอยู่ไหนหมดวะเนี่ย
ไอ้ลูก ไอ้บอก อืม ต้องหาให้เจอ
ใครหวังใครหวังว่าจะมาเอาคัสตาร์ดอย่าหวัง ตอนนี้กำลังตอนนี้กำลังชอบคัสตาร์ดอยู่ ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็
หวังว่า
คัสตาร์ดอันสุดท้าย
สุดท้ายเหรอ
คัสตาร์ดอันสุดท้ายหาให้เจอเลือดยันวะยันวะคัสตาร์ดคัสตาร์ดสีอันสุดท้ายหาให้เจอแล้วกัน
อืม รู้สึกเสียงไม่น่าไว้ใจเลย
เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรเสียงอะไรไม่น่าไว้ใจยังไงที่ไหน
คนอะ
เสียงผมเสียงผมเหรอ
อืมดูท่าที่นี่จะไม่มีอะไรแฮะ อ่ะเจอละ เฮ้ย
นี่
อย่าหนี
อย่าหนีอย่าคิดหนี
ตกใจ
ถึงก็ตกใจ
ถึงก็ตกใจขนาดนั้นเลยหรือไง
เปล่า reaction นะเข้าใจ reaction อะ
reaction
reaction เหรอ
โอ้ยอุตส่าห์เจอเจอปั๊บก็ตายปั๊บเลย
หยุดหยุด
หยุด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 
หยุด
หยุด
อีกอย่างก็ อีกอย่างก็ไม่มีที่ไปด้วยจะให้เดินหน้าก็ถอยหลังก็ตายอยู่ดีอ่ะ
ได้
ได้เดินหน้าถอยหลังก็ตายอยู่ดีก็ต้องตายอยู่แล้ว
ฮะนายอยู่ไหน อ๋อทางผมนี่เอง
โอ้ย
โอ้ย
เอ
เอ้ย
โอเคไม่ต้องหาแล้ว
ตันแล้วสินะ
ตันแล้วสินะ
สินะ
สินะ
โอเค จะได้จบจบไป
อืมอืม
เยี่ยม
โอเค
โอเค
เดี๋ยวต่อยกสามกันเลย
ยกสาม
เออน่าเสียดายว่ะอยากจะเป็นผีต่อ
ผีทั้งนั้นแหละ
โอ้ยรู้สึกด่านนี้มันแหม่งๆไม่ต้องเปิดไฟฉายก็ได้
ก็ไม่ครับอ่ะ
เอาจริงๆก็อยากเล่นไมน์คราฟอยู่หรอกนะ
อืม
แต่เสียงผีที่ร้องเนี่ยอืม
ด่านนี้ผีแม่งกรี๊ดเนี่ย
เสาเอ้ยผีวาย
เสียงแม่งดังชิบหาย
เน้นคำหยาบหน่อยฮะผมอัดอยู่
ไอ้ด่านเนี้ยผี
จะเอ๋ พอเป็นไมน์คราฟแล้วรู้สึกว่าไม่กลัวนะด่านนี้ ฮะ
คุณไม่กลัวแต่ผมกลัวนะ
ฮะชื่อว่า หำ อุตส่าห์ตั้งชื่อได้เนาะ ชื่อหำ
ไม่เห็นผีสักตัวเลย
เมื่อกี้เจอมาแล้ว
เหรอ เราเป็นไงหน้าตา
อืม ตัวไมน์คราฟไม่ค่อยน่ากลัว แต่
กรี๊ดมัน
แต่หน้ามันเหมือน ว่ามันเหมือนไมน์คราฟที่เราเคยเคยเคยเล่นมาแล้วอะ
อืม
ก็ไม่ค่อยดูน่ากลัวสักเท่าไหร่
อืม เฮ้ยบ้าน
จะเอ๋ โอ้ย โอ้โหพี่มันมัน
นั่นไงเห็นไหม
เห็นแล้ว เก็บคัสตาร์ดครับสตาร์ด อุ้ย
อะไรเห็นไหมแล้วเหรอ
อยากได้ไหม เอามาให้
น่ารำคาญมากผมบอกไม่ได้น่ากลัวแล้วแม่งโคตรน่ารำคาญเลยตอนเนี้ย
อืมมีใครบ้างแล้วเนี่ย ลาบอลนะ
ไม่ได้น่ากลัวแล้วนี่มันน่ารำคาญมากกว่าแล้ว
ลาบอลนะ โอ้โห
โอ้โหโดนผีไล่ไม่น่าเชื่อ
ผมนี่สิโดนไล่
เห็นแน่เห็นซีโร่โดนไล่แล้ว
ก็หาคัสตาร์ดสิครับจะได้ได้เสร็จไป
หาอยู่หาอยู่
อืมคัสตาร์ดอยู่ไหนเนี่ย เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เซาอุ้ย อุ้ย
เฮ้ยผีตามมา เอ๊ะมาฆ่าเอ๊ะมาฆ่าคนนี่มา
มันล็อกออนผมอย่างเดียวเลย
เฮ้ยมาฆ่าคนนี่มา เออคุณ
โอเคได้เวลาซูมแล้ว
เอ๋โอ้
โอเคนี่เรากำลังส่อง เอสคงตามล่าผีนะครับ
โอ้
ตามหาต่อดีกว่า
หาต่อไปไม่ต้องไปสนไม่ต้องสนพี่ พี่อยู่รอดพี่รอด พี่สามารถอยู่รอดได้ตัวพี่เอง
อืม โอเคเจอบ้านแล้ว
มีกษัตริย์วิหารในอันหนึ่งในบ้านอ่ะ
เอาเก็บไปแล้วเหรอ
อืม
น่าจะมาทำไมเนี่ย อีกอันเดียว
ตามมาอยู่ปะเนี่ย
หืม อ่า
ตามอยู่เลย ถ่ายคลิปไปให้แม่ดู
ใครอะแม่
ไม่รู้
อืมตรงนี้ก็ไม่ได้แชร์เลย
ต้องถ่ายคลิปไปให้แม่ดูก็บอกว่าหนูหนูก็หา หนูตอนนี้หนูตอนนี้หนูก็หามากเลยตัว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 กับผีด้วย
แล้วคือให้ดูอย่างอะ
อย่างอย่าง
อืมอยากจะพูดมา
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ผีไอ้ผีมันหาย
ไม่ตาม
ไม่ตามกูแล้ว
ตามนัดละมั้ง เราชื่อว่านัดอะ หรือเปล่า
ปะปะ
อืมโซ
เฮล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 
เอ๊ะ
เราวิ่งเร็วเกินผมวิ่งเร็ววิ่งเร็วเกินแหละ
กดชิปและสเปซบาร์ค้างเอ้ยกระโดดไปเรื่อยๆบวกวิ่ง โอ้ยอันนี้มันหายากหาเย็นจังเลย ฮะ มีคน
มีข้อดีของบ้านที่อยู่เราขึ้นข้างบนได้
อืม อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้แล้วก็โอ้แล้วก็อุ้ย
เอสโกง
ฮะ
มาดูอะไรนี่แล้ว
อะไรอยู่ตรงไหน
ท
เออไหนดูอะไรไหนดูอะไรยังไง
ำมานี่แล้วมานี่มาอยู่ตรงที่ชื่อผมอะ
เออได้เออได้เดี๋ยวจะไปแวบนี่ไงไปแล้ว
อ่ะ
พอดีเจอพอดีเจอทำมิคตา
อ่ะผมเจอผี อยู่ในถ้ำ ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับไซโยนาระเดส